การหาช็อตให้ลูกค้า ก็สำหรับใครให้ บริการขึ้นแบรนด์ก็ เม้นมาได้แล้วก็ทักไลน์พี่มาเลยนะคะทุกคน ถ้าตั้งสูงเนี่ยก็คิดตังค์ถ้า แรงโกขึ้นแดงก็ไม่คิดตังค์นะคะทุกคน โอเคนะ นี่เป็นการหาช็อตให้ลูกค้านะคะทุกคน เห็นแล้วนะคะทุกคน อืม อืม พวกอันเดียว เมื่อกี้ก็ เผลอหยุดกดอ่านคลิปไปเลยต้องมาอ่านใหม่แล้วก็ ตายเลย ก็ขอโทษทุกคนทุกคนทุกท่านด้วยนะคะทุกคน เล่นไม่ได้ทุกคน อาจจะแค่หนึ่งตาไม่คิดตังค์ ก็เป็นแรงฟรีค่ะทุกคน ไลน์มาเลย ไลน์อยู่ใต้ ใส่ฟรีใส่เต็มได้หมดค่ะทุกคน ขอแค่มีไว้ใจก็พอนะ โอ้ตายเลย ตอนนี้เขาเริ่มไปซองของดีเซอร์นะคะทุกคนแล้วก็แม็กเจ็ดมา ในกัปตันไม่อาจจะมาหรือเปล่าไม่เจอ เขาใช้เวลา เขาเริ่มนะคะทุกคน ท้อเลยทุกคน